สวัสดีค่ะน้องปุยฝ้ายให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุยฝ้ายนะคะ ชุติรดาจันทิตนะคะ ตอนนี้ก็เป็นผู้เข้าประกวด Miss Chinese International 2025 Thailand นะคะ ตัวแทนทางภาคเหนือจังหวัดแพร่ค่ะ
อืมค่ะอยากทราบว่าทำไมถึงมีความสนใจเกี่ยวกับวงการนางงามได้ยังไงอะคะถึงได้เข้ามาประกวดครั้งนี้อะค่ะ
ก็จริงๆอะหนูว่าชอบนางงามอยู่แล้ว แล้วก็ชอบคนสวย แล้วก็คิดว่าเวทีเนี้ยมันสามารถทำให้เราอะไปไกลถึงเวทีจีนได้
อืม
ด้วยอะไรที่ลุคเราเหมาะกับความเป็นจีน แล้วหนูอะก็ชอบเรียนต่อยมวยด้วย
อืม
แล้วก็มีความหวานๆนิดๆแล้วก็มีเพื่อนที่ชวนเราอะไรเงี้ยแบบเอ้ยลองไหมเราเหมาะนะแล้วก็แบบถามตัวเองในใจว่าเราจะทำได้ไหมแต่ว่ามาถึงตรงนี้ก็สู้ค่ะ
อืม อ๋อโอเคเมื่อกี้ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ได้ยินว่าต่อยมวยถ้าเงี้ยงานอดิเรกของปุยฝ้ายคือต่อยมวยหรือเปล่าเอ่ย
ก็จริงๆหนูอะชอบออกกำลังกายชอบต่อยมวยจีนชอบร้องเพลงค่ะ
อืม อ๋อถ้างั้นพี่ให้เลือกกิจกรรมhobby ของหนูอะอะไรที่มันเชื่อมโยงเกี่ยวกับ การประกวดครั้งนี้
คิดว่าเป็นการร้องเพลงค่ะหนูร้องเพลงจีนได้เหมือนเราสามารถสื่อสารผ่านเสียงเพลงให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็มีความสุขได้ค่ะ
อืม อ่ะแล้วต่อยมวยอะคะ
ต่อยมวยก็ได้เหมือนกันหนูก็เรียนมวยจีนเรียนแบบคือก่อนหน้าเนี้ยหนูฝึกมาตั้งนานแล้วก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองอะมาประกวดเพราะว่าชอบ
อืม
ชอบเกี่ยวกับภาษาจีนเป็นคนชอบภาษาค่ะจริงๆภาษาอังกฤษก็ชอบเหมือนกัน
อืม อืมก็ไม่เกี่ยวกับต่อยมวยอยู่ดี
ก็เกี่ยวนะ <laughs> เขาจะฝึกวิทยายุทธแบบ
<laughs> อ๋อแต่เลือกร้อง
เป็นของวูซูอะค่ะ
อ๋อแต่เลือกร้องเพลง
ใช่
ใช่ไหมโอเค
ใช่ก็เลือกร้องเพลงเพราะเป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
โอเค ได้ค่ะ
ค่ะ
ทำไม ถึงตัดสินใจเข้ามาร่วมประกวดมีแรงบันดาลใจอะไรเล็ก
อืม หนูมีแรง
ๆที่มันจุดประกายขึ้นมาว่าฉันพร้อมที่จะเดินเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆ ถ้าไม่ได้ประกวดนะคะก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการพูดอยู่แล้วแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับพวกเอกสารวิจัยอยู่แล้วคิดว่าตัวเองก็มีความพร้อมแล้วก็อีกอย่างเป็นคนที่กล้าแสดงออกแล้วก็พูดภาษาจีนได้ก็เลยคิดว่าเวทีนี้แหละน่าจะเหมาะกับเรามากที่สุดในตอนนี้ค่ะ
อืม อืมหลังจากเนี้ยคาดหวังอะไรจากการประกวดครั้งนี้บ้างคะ
อืม ก็
ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งคนอื่น
ทั้งคนอื่น
ตอบของตัวเองก่อนการคาดหวัง
ถ้า โอเคถ้าของตัวเองหนูก็อยากจะใช้เวทีเนี้ยในการพัฒนาตัวเองในเรื่องต่างๆให้ทุกคนได้เห็นว่าเออเราสามารถทำได้แต่ถ้าเป็นของคนอื่นหนูก็อยากจะทำอะไรเพื่อ
ค่ะ
สังคมเพื่อไทยและจีนซึ่งหนูสามารถพูดภาษาจีนได้มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงด้าน
อืม อืม
entertainment ก็คิดว่าตัวเองสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยได้ แล้วก็อยากที่จะสร้างโปรเจกต์เล็กๆ
อืม
ถ้าสมมติได้มง ก็อยากทำเพื่อสังคมบ้าง
อ่าโอเคตะกี้บอกว่าอยากทำเพื่อสังคมอะนะคะแล้วก็อยากเป็นตัวแทนประเทศไทยเพราะฉะนั้นพี่ก็จะถามว่าอนาคตต่อจากเนี้ย จะทำอะไรให้มัน ดู เป็น inspiration อันแรกและคิดว่าจะต้องทำให้มันสำเร็จ
หนูคิดว่า อยากจะใช้ภาษาในการสื่อสารเพื่อรักษาพวกแบบสันติภาพเรื่อง barrier ตอนเนี้ยที่เขาทะเลาะกัน
อืม
เราอ่ะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ซึ่งเวทีเนี้ยนอกจากความสวยแล้วก็ใช้ตรงเนี้ยให้เป็นประโยชน์ในการประกาศว่าเออทุกคนอย่าทะเลาะกันนะเราอาจจะเริ่มจากตัวเราเล็กๆ
อืม
แล้วก็ค่อยสร้าง communication ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หนูคิดว่าตรงนี้ก็สามารถเป็นประโยชน์ได้ เพราะว่ามันเป็นสปอตไลท์อะค่ะ ซึ่งหลายๆคนเขาไม่ได้มีโอกาสณตรงนี้
อ่า
ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราก็ เป็นตัวแทนได้ค่ะ
คือหมายความว่าถ้าอย่างนั้นลองเป็นกระบอกเสียง ให้สักนิดนึงได้ไหมคะเกี่ยวกับสิ่งที่สนใจแล้วก็บอกพี่เมื่อกี้ค่ะ
ก็อย่างเช่นตอนนี้ คนเขาก็ ทะเลาะกันหนูก็อยากจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้คนแบบ เลิกทะเลาะกันโดยใช้ความเป็นตัวหนูเนี่ยแหละ ที่ใช้รอยยิ้ม <laughs> คิดว่าจะลดได้ค่ะ
ค่ะ อืมโอเคค่ะแล้วก็ถ้าอย่างนั้น อยากให้ฝากตัวกับกิจกรรมครั้งนี้ขอเป็นภาษาไทยก่อน
อ๋อ ได้ค่ะ ก็ขอฝากทุกๆคนนะคะ ช่วย เป็นแรงสนับสนุนแรงเชียร์ให้ผู้หญิงคนนี้นะคะ ได้ก้าวไกลไปถึงเวทีนานาชาติด้วยนะคะ ชื่อปุยฝ้ายชุติรดาจันทิตนะคะ เบอร์ 30 ค่ะ เป็นตัวแทนของจังหวัดแพร่ภาคเหนือค่ะ
ค่ะโอเคเป็นภาษาจีนเลยค่ะ
ค่ะ โอเค 大家好，我叫ชุติรดาจันทิต我不中国人，我有中国名字叫杨勋元。一票一份爱一票力量ก็คือ1คะแนนเสียงนะคะ ก็สามารถเป็นพลังและมอบความรักให้กับผู้หญิงคนนี้เพื่อก้าวไกลไปถึงเวทีจีนระดับนานาชาติได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะน้องปุยฝ้ายขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ